Boxes, boxes, I cannot fit in the boxes. Stop it, stop it. Quitting was never an option. Exhausted, exhausted. This passion is never exhausted. And you cannot stop it. Nah, you cannot stop it.
I had to switch up the flow, show you the way that it go. God is good, but his life is hard. But it gets better when you grind it small. I'm just really trying to leave a mark.
สิ่งของที่ผ่านการใช้งานนะครับก็ย่อมเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาครับรวมไปถึงระบบช่วงล่างแล้วก็โช้คอัพรถยนต์ด้วยนะฮะมันก็จะเสื่อมโทรมตามกาลเวลาเช่นเดียวกันครับแต่ทีเนี้ยเราจะทราบได้อย่างไรครับว่ารถของเราโช้คอัพเสื่อมสภาพแล้ว ก็จะมีอยู่ 3 อาการหลักๆนะครับที่ผมเคยพบเจอมานะครับอาการแรกเนี่ยก็คืออาการของโช้ครั่วครับโช้ครั่วเนี่ยก็คืออาการของน้ำมันที่มันซึมมาตามแกนโช้คนะครับวิธีสังเกตเนี่ยให้เราเอานิ้วของเราเนี่ยไปแตะอยู่ที่บริเวณแกนโช้คนะครับหากมีน้ำมันติดนิ้วออกมา แสดงว่ารถของคุณโช้ครั่วแล้ว ซึ่งพอโช้คมันรั่วแล้วเนี่ยทำให้สัดส่วนน้ำมันและแก๊สที่อยู่ภายในกระบอกโช้คเนี่ยมันไม่ได้ตามสัดส่วนนะครับทำให้มันมีปัญหาเวลาในการใช้งานนั่นเองครับอาการที่2นะครับก็คืออาการโช้คย้วยครับวิธีการสังเกตเนี่ยให้เราขับจ้ำสะพานแบบแรงๆเลยครับหากเป็นโช้คที่ยังดีอยู่เนี่ยมันจะยุบตัวประมาณ 1 ครั้งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะฮะก็คือไม่เกิน 2 ครั้งนั่นเองครับแต่เกิดโช้คของคุณมันเสื่อมสภาพแล้วเนี่ยมันย้วยแล้วเนี่ยเวลาขับจ้ำสะพานเนี่ยมันจะยุบมากกว่าประมาณ 2-3 ครั้ง ถามว่ามันไม่ดียังไงนะครับคือช่วงที่มันยุบตัวเนี่ยอาจทำให้เราเนี่ยเสียการควบคุมนะฮะคนที่นั่งขับเนี่ยคือพวงมาลัยมันจะรู้สึกว่ามันล่อน และโดยเฉพาะการเข้าโค้งแบบเร็วๆนะครับหากอาการมันล่อนเนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยมันเสี่ยงการควบคุม หรือว่าเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองครับส่วนอาการที่3นะครับก็คืออาการโช้คดีดครับต้องบอกก่อนว่าโช้คเนี่ยเวลาเขายุบไปแล้วอ่ะจังหวะที่เขาคืนตัวเนี่ยเขาจะค่อยๆคืนตัว แต่เกิดอาการโช้คดีดเนี่ยก็คือเป็นอาการของลูกสูบที่อยู่ภายในหรือว่าวาล์วภายในเนี่ยมันเกิดความเสียหายข้างในนะครับทำให้จังหวะคืนตัวเนี่ยมันดีดออกมาแบบเร็วๆเลย เวลาขับเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโช้คมันดีดมากอะขับแล้วมันรู้สึกแบบมันกระเด้งกระเด้งแปลกๆนะครับก็ถ้าเกิดคุณมี 3 อาการนี้เนี่ยแสดงว่ารถของคุณเนี่ยโช้คเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนั่นเองครับและวันนี้นะครับผมก็ได้นำเจ้า Toyota Yaris ครับซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2010 ครับปัจจุบันก็วิ่งมาประมาณ 12 ปีแล้วครับเลขไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ 170,000 กิโลนะครับซึ่งอาการของเจ้าคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าโช้คของเขาเนี่ยเริ่มมีอาการโช้คย้วยโช้คยวบแล้วนะฮะซึ่งจะสังเกตได้ง่ายเลยครับเวลาเรานั่งหลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกว่ามันยวบมากกว่าปกติ แล้วก็เวลาขับเนี่ยมันเริ่มมีอาการควบคุมการทรงตัวได้ยาก ก็เลยนำเจ้าคันนี้มาเปลี่ยนโช้คใหม่นะฮะซึ่งโช้คที่ผมจะเปลี่ยนครับจะใช้เป็นของ PRT ครับเพื่อคืนความรู้สึกเหมือนขับรถยนต์คันใหม่ให้กับเจ้าคันนี้อีกครั้งครับแต่ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนโช้คให้กับเจ้าคันนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกันก่อนครับว่าโช้คเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรโช้คเนี่ยเขามีหน้าที่ในการซับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนน แล้วก็มีหน้าที่ในการควบคุมการหน่วงและการดีดของตัวสปริงนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยมีความนุ่มนวลและลดอาการโคลงตัวในขณะที่ขับขี่นั่นเองครับหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกันครับประเภทแรกนะครับก็จะเป็นแบบ twin tube ครับประเภทที่ 2 ก็คือ monotube 2 อย่างนี้ต่างกันยังไงนะครับเรามาดูกันที่แบบ twin tube กันก่อนครับ twin tube เนี่ยก็คือเป็นกระบอก 2 ชั้นนะครับเพราะว่า twin ก็คือ2นะครับก็คือจะมีกระบอกชั้นในกับกระบอกชั้นนอก กระบอกชั้นในเนี่ยจะเป็นที่อยู่ของน้ำมัน แล้วก็ตัวลูกสูบแล้วก็วาล์วส่วนกระบอกชั้นนอกเนี่ยจะเป็นที่อยู่ของแก๊สนะครับหลักการทำงานของเขาเนี่ยเมื่อโช้คมีการยุบตัวนะครับตัวลูกสูบเนี่ยจะดันน้ำมันลงมาด้านล่างนะครับจนไปเจอกับวาล์วแล้ววาล์วเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการควบคุมการปล่อยน้ำมันพอปล่อยน้ำมันไปแล้วเนี่ยน้ำมันก็จะถูกไหลออกมาที่ชั้นที่2นะครับซึ่งจะไปเจอกับแก๊สนะครับจังหวะที่มีการคืนตัวเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็จะย้อนกลับไปทางเดิมเหมือนที่เขาลงมาตอนแรก ส่วนอีกแบบหนึ่งครับแบบ monotube แบบ monotube เนี่ยก็คือจะใช้เป็นแบบกระบอกเดียวเลยนะครับแต่ว่าเขาจะแยกกั้นห้องระหว่างน้ำมันกับตัวแก๊สนะครับซึ่งน้ำมันสัดส่วนของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับส่วนแก๊สเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 20% ถามว่ามันต่างกับแบบแรกยังไงนะครับแบบแรกมันเป็นแบบ 2 ชั้นถูกไหมครับแต่อันเนี้ยมันเป็นแบบกระบอกเดียวเลย แต่ว่าเขากั้นห้องกันอยู่ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นลูกสูบนะครับจังหวะการทำงานของเขานะครับเมื่อมีการยุบตัวนะครับเขาก็จะดันน้ำมันลงมานะครับแล้วก็ลูกสูบที่มันคั่นอยู่เนี่ยก็จะดันมาที่แก๊สด้วย จังหวะของการคืนตัวเนี่ยเขาก็จะคืนตัวโดยที่น้ำมันกับแก๊สเนี่ยจะไม่มีผสมกัน และถามว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันยังไง หากเป็นแบบ twin tube เนื่องจากที่เขาเป็น 2 ชั้นเนี่ยในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับเขาจะระบายความร้อนไม่ดีเท่ากับแบบ monotube นั่นเองครับเหมาะสำหรับการใช้ในรถบ้านทั่วๆไป หรือว่ารถที่ใช้ความเร็วไม่ได้มากนักนะครับอย่างเช่นขับไม่เกิน 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมว่าใช้แบบเป็น twin tube เนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ monotube เนี่ยอันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับรถที่ใช้ความเร็วสูง อย่างเช่นพวกรถที่วิ่งประมาณ 108 109 อะไรประมาณนี้หรือว่ารถที่ใช้งานแบบสมบุกสมบันเนี่ยใช้เป็นแบบ monotube เนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะสมมากกว่าสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับก็เป็นรถที่เน้นการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งโช้คที่ผมจะนำมาเปลี่ยนให้กับเจ้าคันนี้เนี่ยก็เอามาทดแทนของเดิมที่มันเสื่อมสภาพ ผมเลือกใช้เป็นในรุ่นของ PRT Standard OE Spec นะครับซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นแบบตรงรุ่นเลยนะครับเขาเป็น OEM อะไหล่ของเขาเนี่ยเป็นแบบตรงรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแกนโช้คที่มีขนาดเท่าของเดิมก็คือ 16 มิลลิเมตรก็ได้ในเรื่องของความนุ่มนวลทนทาน แล้วก็ทนต่อทุกสภาพอากาศ แล้วก็ทุกสภาพการใช้งานด้วย แล้วก็โช้คทุกตัวของ PRT เนี่ยเขายังมีส่วนผสมของแก๊สไนโตรเจนด้วยนะครับถามว่ามันดียังไงนะครับมันก็จะช่วยในเรื่องการระบายความร้อนที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับครับและนี่ก็คือโช้คจริงนะครับที่เราจะเอาไปใส่นะครับก็จะมาในรูปแบบของ twin tube นะครับและถ้าเกิดเราผ่าดูไส้ในของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่เราจะเห็นส่วนประกอบต่างๆของโช้ค twin tube ตรงนี้จะเป็นแกนโช้คนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะใช้อยู่ที่ 16 มิลลิเมตรนะครับจะเทียบเท่ากับของเดิมเลย หากเอาเวอร์เนียมาวัดตรงนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 16 มิลลิเมตรครับแล้วก็ตัวลูกสูบของเขาอันนี้จะเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยนะครับแล้วก็จะเคลือบด้วย Teflon เพื่อลดการสึกหรอนะครับแล้วก็ที่ด้านล่างสุดของเขาเนี่ยจะเป็นวาล์วสำหรับรูปแบบของโช้ค twin tube เนี่ยเขาจะใช้เป็นกระบอก 2 อันซ้อนกัน อันนี้จะเป็นกระบอกตัวนอกนะครับแล้วก็ข้างในจะเป็นกระบอกอีกชั้นหนึ่งข้างในนะครับซึ่งกระบอกตัวในเนี่ยจะบรรจุไปด้วยน้ำมัน ตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของน้ำมันหมดเลยนะครับจังหวะที่โช้คมีการบีบตัวลงมาแบบนี้นะครับเขาก็จะดันน้ำมันลงมาที่ด้านล่างนะครับซึ่งด้านล่างของเขาเนี่ยก็จะมีวาล์ว วาล์วเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการควบคุมการไหลของน้ำมัน จากนั้นเนี่ยน้ำมันที่มันไหลออกมาทางด้านล่างนะครับ มันก็จะขึ้นมาทางด้านข้าง ซึ่งด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของแก๊สไนโตรเจน และจังหวะที่โช้คมีการดึงตัวขึ้นมาแบบนี้ มันก็จะถูกดึงกลับเข้าไปด้านบนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบการทำงานของโช้ค Twin Tube และอย่างที่บอกไปนะครับว่าโช้คของเขาเนี่ยออกแบบมาแบบตรงรุ่นนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปใส่รุ่นไหนก็ได้ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการทดสอบเนี่ยเขาผ่านการทดสอบมาอย่างหนักหน่วงนะครับ ก็คือเป็นโช้คแบบตรงรุ่นเลยนะครับ ไม่สามารถเอาไปใส่กับรุ่นอื่นได้ ได้คุณภาพเนี่ยเทียบเท่ากับของเดิมเลย ในเรื่องของการรับประกันนะครับเขารับประกันยาวนานถึง 3 ปีหรือ 66,000 กิโลเมตรครับ หากเป็นยี่ห้ออื่นเราก็อาจจะเห็น 1 ปี 2 ปีถูกไหมครับ แต่ว่าของ PRT เนี่ยรับประกันยาวนานถึง 3 ปีเลยทีเดียวครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยยังมีครอบคลุมหลายรุ่นรถด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็ก รถกระบะ รถ PPV รถ Suv หรือว่ารถตู้โดยสารเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นรถปี 2000 ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีแทบทุกรุ่นเลยนะครับครับและนี่ก็เป็นโช้คของเก่านะครับที่ถอดออกมานะฮะจะเห็นได้ว่าน้ำมันเนี่ยมันเยิ้มเลยนะครับ ซึ่งตอนที่มันเยิ้มเนี่ยมันจะมาตามแกนครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะไหลลงด้านล่างนะฮะเอาพอนิ้วไปจิ้มเนี่ย จะเต็มนิ้วเลยนะครับ และอาการเนี่ยมันไม่ได้หนักแค่ว่าโช้ครั่วนะ คือตัวนี้เนี่ยโช้คตายด้วยนะครับ โดยปกติของโช้คเนี่ยเวลาเรากดลงไปแล้วอ่ะมันจะเด้งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูของใหม่ก่อน อันนี้เป็นของใหม่นะครับ ของใหม่เนี่ยเวลาเรากดลงผมจะกดลงนะครับ กดลงปุ๊บ แล้วจะเห็นได้ว่าเขาจะเด้งขึ้นเองถูกไหมฮะแต่ว่าโช้คที่มันเสียอันนี้ คือโช้คมันตายนะครับผมจะกดลงครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่เด้งขึ้นเลยเห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าอาการโช้คตายนะครับแล้วถามว่าทำไมรถยังขับอยู่ได้นะครับเพราะว่าที่อยู่ได้เนี่ยก็คือสปริงนะฮะสปริงเนี่ยมันช่วยดีดขึ้นมานั่นเองนะครับแต่ว่าตัวโช้คเนี่ยมันเสียไปแล้วทั้งรั่วแล้วก็โช้คตายด้วยนอกจากในรุ่นมาตรฐานแล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการซับแรงกระแทกที่มากยิ่งขึ้นหรือว่ารองรับน้ำหนักที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยเขาก็ยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับชื่อรุ่นว่า PRT Tuning นะครับซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่อัพประสิทธิภาพตัวแกนโช้คเนี่ยจะใหญ่มากกว่าเดิมเป็น 18 มิลลิเมตรนะครับรองรับทั้งรถปิกอัพรถ Suv รถ PPV แล้วก็รถตู้โดยสารขนาดใหญ่นะครับก็จะได้ความรู้สึกที่นุ่มแล้วก็แน่นมากกว่าแล้วก็ยังมีในรุ่นที่มีช่วงชักยาวนะครับสำหรับรถปิกอัพที่ไปเสริมแหนบเพิ่มครับ PRT Tuning ทุกรุ่นนะครับตัวกระบอกโช้คเนี่ยจะใหญ่มากกว่าในรุ่น Standard นะครับเพื่อประสิทธิภาพในการระบายความร้อนที่ดีมากยิ่งขึ้นป้องกันการ fade ของตัวกระบอกโช้คนะครับซึ่งจะมีผลกระทบต่อความอันตรายในขณะที่เราเนี่ยกำลังควบคุมรถยนต์อยู่แล้วก็วัสดุของตัวโช้คเนี่ยจะประกอบไปด้วยวัสดุพรีเมียมครับไม่ว่าจะเป็นตัวลูกสูบนะครับจะผลิตมาจากอลูมิเนียมเคลือบด้วย Teflon นะครับแล้วก็ตัวซีลโช้คเนี่ยจะเป็นวัสดุคุณภาพสูงนะครับโดยคำนึงถึงการใช้งานที่ยาวนานนะครับแล้วก็เหมาะสมกับสภาพการใช้งานในประเทศไทยที่มีอากาศค่อนข้างร้อนครับครับและตอนนี้นะครับช่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปขับทดสอบกันครับว่าจะดีขึ้นหรือเปล่า หลังจากที่เราเปลี่ยนโช้คกันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาขับทดสอบกันนะครับก็ตั้งแต่ขับออกมาจากร้านเนี่ยสิ่งที่ผมสัมผัสได้เลยนะครับก็คือโช้คเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันแน่นขึ้นนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าโช้คใหม่ด้วยและหลายอย่างเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะครับเช่นพวกลูกสูบภายในนะครับยังเหมือนกับว่ามันยังมีความ firm แบบแน่นๆอยู่นะฮะเดี๋ยวน่าจะต้องลองขับไปสักพักหนึ่งนะแต่ว่าถามว่ามันทดสอบได้ไหมตอนนี้ก็ทดสอบได้เดี๋ยวผมลองจ้ำสะพานเลยข้างหน้าชูดมาครับ เฮ้ย ถือว่าดีกว่าเดิมเยอะเมื่อกี้ผมจ้ำมาเลยนะครับหากเป็นตอนของเดิมที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยจ้ำเมื่อกี้นะครับมันจะมีความยวบประมาณ 2-3 รอบแต่เมื่อกี้มาแบบนิ่งๆเลยแล้วก็จังหวะยุบเนี่ยเขามีแค่รอบเดียวนะก็คือเขายุบแค่รอบเดียวแล้วเขาก็นิ่งเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะใช้ความเร็วประมาณสัก100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็จ้ำขึ้นสะพานไปเลย ดูว่าช่วงยุบของเขาอ่ะมันยุบเยอะไหมแล้วก็มันนิ่งมันเสียการทรงตัวเสียการควบคุมหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วก็ไป ประมาณ90อ่ะจ้ำสะพานไปเลย ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยจะเห็นว่าพอเปลี่ยนมาแล้วอ่ะจังหวะที่เขายุบตัวเขายุบแค่ทีเดียวพอมันจะดีดขึ้นอ่ะมันจะค่อยๆดีดถือว่าโช้คเนี่ยซับแรงได้ค่อนข้างดีกับการจ้ำเนินสะพานเมื่อกี้ค่อนข้างชันนะมันจะเป็นเหลี่ยมบนสะพานถือว่าการขับบนสะพานจ้ำบนสะพานเนี่ยผมให้ผ่านนะเดี๋ยวผมจะลองขับเหยียบเส้นเลนถนน เนี่ยมันจะตึบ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 อยู่ข้างนอกนะครับแต่ว่าเรานั่งอยู่ข้างในเนี่ยเราแทบจะไม่รู้สึกนะ เมื่อกี้เราลองทางขรุขระทางเนินสะพานไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองทางแบบตรงๆโดยใช้ความเร็วประมาณสัก120แล้วกัน ความเร็วประมาณ120นะครับ ของเดิมเนี่ยเวลาเราขับเนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกว่าตัวรถอ่ะมันจะล่อนๆเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเลนเร็วๆเลยนะครับตอนนี้ใช้ความเร็วประมาณ103นะฮะถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไปปึ๊บ อีกครั้งหนึ่งครับ3 2 1ปึ๊บ นี่ความเร็ว104นะคือถามว่ามันยังมีอาการโคลงเคงไหมอ่ะมันโคลงเคงอยู่แล้วแหละเพราะว่าวิ่งมา104กับรถไซส์ประมาณนี้แต่ถามว่าถ้าเราไปเทียบกับของเดิมที่เรายังไม่เปลี่ยนอ่ะถ้าเราหักแบบเมื่อกี้รถแบบออกอาการแน่นอนนะครับแต่เมื่อกี้ถือว่าเก็บอาการได้ดีมากๆเมื่อกี้วิ่งมา104นะแล้วก็เปลี่ยนเลนแบบเร็วๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองขับแบบธรรมดาเหมือนคนทั่วไปขับกันบ้างนะครับตอนนี้ก็ยืนพื้นอยู่ที่ประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเนี่ยก็ขับแบบเป็นทางตรงธรรมดายาวๆนี่การทรงตัว ก็ถือว่าเหมือนกับรถใหม่ต้องบอกงี้ไม่ได้อวยนะแต่ว่าโช้คพอเปลี่ยนมาใหม่แล้วอะความรู้สึกมันจะแตกต่างกับของเดิมที่ใช้มา12 ปีนะครับ เนี่ย จังหวะที่กระแทกตรงพวกรอยต่อถนน นะครับมันก็ดังตึบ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  ก็ซับแรงได้ดีนะฮะไม่มีอาการล่อน ของเดิมเนี่ยคือมันล่อนมากๆเลยโดยเฉพาะคนที่นั่งข้างหลังเนี่ยจะรู้สึกเลยครับว่ามันยวบมากอ่ะเดี๋ยวผมจะลองโค้งกลับรถแบบแรงๆสักทีหนึ่งทางกลับรถครับสาดมาเลย สาดมาครับ เนี่ยอาการแบบเก็บได้ดีมากอะ ลองเหวี่ยงรถทีนึงครับ เนี่ยเห็นปะมันนิ่งนะดีกว่าเดิมเยอะครับ เนี่ยวิ่งที่ความเร็ว120 104คือแบบตรงๆสบายเหมือนกับช่วงล่างของรถใหม่เลยอะกดมา104ครับข้างหน้าเป็นสะพาน เนี่ยไม่มีอาการเหินนะฮะขับแบบนิ่งๆลงสะพานครับ จ้ำทีนึงตรงนี้ ปึ๊บ มาแบบเนียนๆเนี่ยขับ120 103 104คือแบบสบายมากไม่ต้องระแวงเหมือนตอนแรกที่ขับมาตอนแรกที่ขับมาเนี่ยคือแบบอาการออกแบบชัดเจนนะครับตอนนี้ถือว่าอาการทั้งหมดที่มันเคยมีเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับแต่ก็น่าจะรออีกประมาณสัก 2,000 กิโลขับไปเรื่อยๆเนี่ยให้มันเข้าที่เข้าทางผมว่าในเรื่องของความนุ่มอ่ะมันน่าจะได้ดีกว่านี้อีกนิดนึงนะครับแต่เท่านี้ผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะสรุปโดยรวมของการขับนะครับผมว่าการเปลี่ยนโช้คในครั้งนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่าแล้วก็อาการทั้งหมดที่มันเคยมีเนี่ยมันหายไปหมดเลยนะครับหากพูดถึงโช้คอัพของ PRT หรือว่า Performance Ride Technology นะครับเอาให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยคือเขาเป็นผลิตภัณฑ์โช้คอัพจากกลุ่ม ADD Corporation ซึ่งถือเป็นบริษัทโรงงานผู้ผลิตอะไหล่รถยนต์ระบบช่วงล่างจากประเทศจีนที่มีความชำนาญและมีประสบการณ์ให้กับตลาด OEM ระดับโลกโดยเฉพาะชื่อเสียงทางฝั่งอเมริกาเหนือครับแล้วก็ประสบการณ์ของเขาเนี่ยมียาวนานมากกว่า 27 ปีเลยนะครับอาทิกลุ่ม GM กลุ่ม SAIC Motor วูหลิง Motor กลุ่ม Volvo เป็นต้นครับโดยปัจจุบัน ADD เป็นผู้ผลิตโช้คอัพอะไหล่ติดรถยนต์ให้กับโรงงานผู้ผลิตรถยนต์แบรนด์ชั้นนำมากมายทั่วโลกเลยครับเพราะความน่าเชื่อถือที่มีมาอย่างยาวนานนะครับเขาก็เลยมีการนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยช่วงต้นปีที่ผ่านมาโดยกลุ่มบริษัทเสรีวัฒนาซึ่งนอกจากประกอบธุรกิจผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ในเครื่องยนต์ให้กับโรงงานประกอบรถยนต์และมอเตอร์ไซค์แบรนด์ญี่ปุ่นหลายแบรนด์แล้วยี่ห้อในประเทศไทยปัจจุบันกลุ่มบริษัทเสรีวัฒนายังเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายอะไหล่ทดแทนแบรนด์ชั้นนำที่มีชื่อเสียงระดับโลกที่เราคุ้นเคยกันอย่างดีครับอย่างเช่นแบรนด์ LUK Brembo Solite Battery น้ำมันเครื่องโมตุลหรือ Wick Filter นั่นเองครับหลังจากที่เราได้ขับทดสอบโช้ค PRT รุ่น Standard นะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของความนุ่มแล้วก็การซับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นโช้คที่ได้ในเรื่องของความคุ้มค่าในราคาที่สบายกระเป๋านะครับในเรื่องของการรับประกันครับรับประกันยาวนานถึง 3 ปีหรือ 66,000 กิโลเมตรนะครับซึ่งถือว่ายาวนานมากๆนะครับที่ผมเคยผ่านมาเนี่ยก็คือรับประกันแค่ปี 2 ปีเท่านั้นนะครับแต่ว่าเจ้านี้ให้ยาวๆถึง 3 ปีกันเลยแล้วถามว่ามีโช้ครุ่นไหนบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าถ้ารถของคุณเนี่ยปีสูงกว่า 2,000 ขึ้นมานะครับมีแทบทุกรุ่นนะครับในเรื่องของความน่าเชื่อถือครับด้านหลังผมเขาก็คือโกดังนะฮะแน่นอนครับว่าข้างในมีสินค้าเยอะแน่นอนสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อผ่านตัวแทนของ PRT Shock Absorber ได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับและถ้าท่านใดมีข้อมูลอยากสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็ติดต่อผ่านที่แฟนเพจ Facebook นะครับ PRT Thailand นะครับสำหรับวันนี้ครับ Autospinn ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ